ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนวันนี้นะคะตามที่ได้เกิดการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ก็สรุปสถานการณ์ที่สำคัญสถานการณ์ในห้วงคืนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมคะฝ่ายกัมพูชานี่ระดมโจมตีต่อที่ช่องบกช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีขอแผนที่ด้วยนะคะขอดูแผนที่หน่อยช่องบกช่องอานม้าช่องอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะเนิน677ที่เนิน677มีฝูงโดรนมากกว่า80เที่ยวใช้จรวด BM21 โจมตีเพื่อเข้ายึดภูมะเขือใช้รถถังอาวุธเล็งตรงยิงจากที่ตั้งบนเขาพระวิหารต่อกำลังฝ่ายเราบริเวณสถูปคู่และห้วยตามาเลียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายเรายิงทำลายที่ตั้งแอนตี้โดรนบริเวณทิศใต้ช่องจอมเพื่อสนับสนุนการกวาดล้างกัมพูชาบริเวณสวนมะม่วงที่ปลูกล้ำเส้นปฏิบัติการเข้าบริเวณช่องระอีฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด BM21 ระดมยิงบริเวณปราสาทคนา โดยไม่คำนึงถึงกำลังฝ่ายเดียวกัน อันนี้ย้ำนะคะฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด BM21 ระดมยิงบริเวณปราสาทคนาโดยไม่ได้นึกถึงเลยว่ามีทหารกัมพูชาอยู่ตรงนั้น
คือจะโดนพวกกันเองก็ไม่เป็นไร
ช่างแม่งมัน ซึ่งทหารกัมพูชาตรงนั้นเนี่ยวางกำลังต้านทานการเข้าควบคุมพื้นที่ของฝ่ายไทยที่ตรงปราสาทคนามันยิงเข้ามาที่ตรงปราสาทคนากัมพูชาก็เรียบ
คือทั้งที่รู้ว่ามีพวกเดียวกันอยู่อ่ะกูไม่สนใจ
จริงๆเราไม่ทำนะ
เออ
คิดดูความเลวของฮุนเซนเธอคิดดูแล้วกัน การอพยพประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวมีจำนวน696จุดมีผู้เข้าพักแล้ว 171681 ประกอบด้วยอุบล 29,000 ศรีสะเกษ 72,000 สุรินทร์ 62,000 บุรีรัมย์ 6,000 นะคะ
ครับ
เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับกลุ่มเปราะบาง 75 จุดมีผู้เข้าพัก 4,350 อุบล 170 ศรีสะเกษ 177 สุรินทร์ 3594 บุรีรัมย์ 509 แล้วกองทัพภาคที่2ได้จัดกิจกรรมแสดงดนตรีหนังกลางแปลงเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจสันทนาการให้เด็กเช่นแข่งขันกีฬาบ้านบอลวาดภาพระบายสีมุมเด็กเล็กผ่อนคลายความตึงเครียดกับพี่น้องประชาชนกองทัพภาคที่2ขอให้เชื่อมั่นว่าจะดำเนินทุกมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยและรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง
อ๋อ นี่ถ้าเด็กเขมรฟังข่าวนี้คงอิจฉาเด็กไทยนะ
ใช
ไอ้ขนาดมึงอยู่ในศูนย์อพยพมึงมีบ้านบอลเล่นด้วยเหรอ
่ ใช่
โอ้
ไอ้บ้าหุ่น
ขณะที่กองทัพภาคที่1นะครับได้รายงานแนวรบฝั่งจังหวัดสระแก้วนะครับโดยสถานการณ์พื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ววันที่10ธันวาคม9นาฬิกานะครับมีทั้งหมด3แนวรบหลักได้แก่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยามีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และปืนครกบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และปืนครกฝ่ายกัมพูชาระดมยิง
ใช่ ใช่
BM21 ตกลงหมู่บ้าน แนวรบบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงมีการปะทะกันเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และปืนครกยังไม่มีการรายงานการสูญเสีย
ค่ะ